นิยายเสียง นิยายสั้น ลูกพีช รัชตะดูดีนะคะ คุณวันชัยคิดว่าไง ก็ใช้ได้นะ แต่จะดีเหรอคุณ รัชตะเหมาะสมกับลูกพีชมากที่สุดค่ะ ถ้าคุณเห็นว่าใช่ ผมก็แล้วแต่คุณเลย ก็ต้องอย่างนั้นสิคะ แล้วคุณสร้อยว่ายังไงบ้างล่ะ ก็โอเคสิคะ คุณสร้อยก็ชอบลูกพีช อยากให้ลูกพีชไปเป็นลูกอีกคนค่ะ คุณสร้อยชอบลูกพีช แต่ราชตะล่ะ ชอบลูกพีชไหม คุณเรวดี อันนี้ฉันไม่รู้สิคุณวันชัย แต่ไม่น่ามีปัญหานะคะ ในเมื่อคุณสร้อยชอบ ก็น่าจะหาวิธีพูดกับลูกชายนะคะ คุณเรวดีจะให้เด็กสองคนมั่นกัน ก็น่าจะพร้อมใจกันมั่น ไม่ใช่ชอบอยู่ข้างเดียวนะคุณ ก็จริงของคุณนะคะ ลูกพีชของเราอาจต้องใช้เวลา แต่รับรองค่ะ รัชตะชอบลูกพีช ก็ให้จริงนะ คุณวันชัยจะกังวลไปทำไมคะ ใครเห็นลูกพีชก็ต้องตกหลุมรักทันทีที่เจอนั่นแหละค่ะ วิภาพรแต่งตัวแล้วลงมาข้างล่าง เห็นคุณพ่อคุณแม่กำลังนั่งคุยกัน คุณพ่อคุณแม่คะ พีชขอไปหาเพื่อนนะคะ คุณวันชัยยิ้มให้ลูกสาว ส่วนคุณเรวดีมองดุเล็กน้อย ที่ลูกสาวเสียงดัง พิภาพรเข้ามานั่งข้างคุณวันชัย นะคะคุณพ่อ งั้นพ่อไปส่งพีชนะลูก ได้เลยค่ะคุณพ่อ เรวดีมองพิภาพรสายตาอบอุ่น ในใจกังวลจะบอกลูกอย่างไรดี ที่จะไม่เป็นการพยายามให้ลูกแต่งงาน คุณวันชัยส่งพิภาพรและเจอวรรณาแล้วก็กลับ พีทอยากไปไหนแบบที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องมาส่งเหมือนวรรณาบ้างจัง ดีมากแล้วนะที่มีคนห่วงพีทเราจำเป็นต้องมาอยู่เรียนที่นี่ ถ้าเป็นไปได้ เราก็อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วท่านคอยห่วงใยเราแบบพีท วรรณาพูดน่าเศร้า พีทขอโทษวรรณานะ ที่พูดทำให้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เลย พี่พาพรคุยกับวรรณาได้สักพัก พีทหิวแล้วเราออกไปหาอะไรกินกันนะ สั่งร้านข้างล่างตึกก็ได้ ไม่ดีกว่า พีทอยากออกไปข้างนอกบ้าง ไปห้างใกล้ๆนี้ก็ได้ สำหรับพีทน่าจะสบายๆ แต่เราไม่ค่อยมี เอางี้วรรณาไม่ต้องออกตังนะ วันนี้พีทอยากไปกับวรรณาไปนะ ก็ได้ ห้างใหญ่โตหรูหราแห่งนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นาน พิภาพรกับวรรณาไปนั่งในร้านที่พิภาพรเลือก ร้านนี้ก็ดีนะ ดีใจได้มากับวรรณาอ่ะ เราก็ดีใจที่พีทมีความสุข สองคนนั่งคุยกันนานแทบลืมเวลา และไม่ได้สังเกตเห็นสายตาคู่หนึ่งจากชายหนุ่มที่นั่งในร้านฝั่งตรงกันข้าม ซึ่งกำลังมองหญิงสาวทั้งสองคนด้วยแววตามุ่งมั่น รัชตะกลับมาบ้านในค่ำคืนหนึ่ง คุณสร้อยรีบมาคุยกับรัชตะ เรื่องที่กำลังหาคนรักให้ ผมมีผู้หญิงเป็นเพื่อนเยอะ ก็น่าจะดีนี่ครับคุณแม่ จะเสียเวลาทำความรู้จักกันทำไมนะ แม่ก็มีหนูพีทให้ลูกได้รู้จักแล้วนี่ แม่ก็ชอบหนูพีท พ่อแม่หนูพีทเราก็รู้จัก อย่างนี้พีทก็น่าจะเป็นลูกรักคุณแม่แล้วใช่ไหมครับ ใช่สิ ก็เหลือแต่ต้นนี่แหละ รักหนูพีทนะลูก ก็ไม่มีปัญหานี่ครับ ผมชอบน้องพีทให้คุณแม่ก็ได้ จริงเหรอต้น ลูกไม่ลำบากใจนะ ครับ นี่เราคุยถึงหนูพีทอยู่นะต้น ครับคุณแม่ พิภาพรจะเรียกสั้นๆก็พีท ที่คุณแม่จะให้ผมแต่งงานด้วยใช่ไหมครับ ใช่ลูกต้น นั่นไงครับ ผมพอจะจำท่าทางนิสัยของพีทได้อยู่ ก็โอเคครับ ผมแต่งให้ได้ครับ ต้น แม่ขอบใจลูกมากนะ ลูกทำให้แม่ขนาดนี้ เพราะผมรักคุณแม่ครับ ขอบใจลูกต้น คุณสร้อยคิดว่ายากที่จะเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายแต่งงาน แต่พอถึงเวลาคุยกับลูกกลับง่ายนิดเดียว แล้วเมื่อกี้ต้นบอกจำหนูพีทได้ ครับ ตอนเด็กพีทแกล้งผมบ่อย หนูพีทเนี่ยนะแกล้งต้น มากๆเลยครับ ผมก็เคยโกรธนะครับ แต่ไม่มาก แล้วก็ลืมไปหมดแล้วด้วย เรื่องตอนเด็กช่างเถอะนะ ยังไงตอนนี้พีทก็ยังดูเด็กนะครับคุณแม่ นั่นเพราะรัชตะเพิ่งเห็นพิภาพรที่ร้านอาหารวันนั้น ชายหนุ่มจำได้ ภาพของหญิงสาวชัดมาก เธอน่ารักสดใส โตขึ้นมากจากเมื่อก่อน แต่รัชตะกลับคิดในใจ ถ้าหากพิภาพรจะได้มีโอกาสเรียนต่อ ชายหนุ่มก็พร้อมจะสนับสนุน ไม่ต้องรีบแต่ง แต่ตอนนี้เขาจะแต่งเพื่อคุณแม่เท่านั้นเอง พิภาพรกำลังตั้งใจฟังเรื่องที่คุณเรวดีเล่า หลังจากฟังจบแล้วก็หันไปหาคุณวันชัย เหมือนจะขอความเห็นใจ คุณพ่อคะ ช่วยพูดกับคุณแม่นะคะ พีทกับพี่ต้น เราไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่เด็ก แล้วคุณแม่จะให้พีทมั่น จะใช่เหรอคะ พี่ภาพรพูดทั้งที่น่าเศร้า ทำไมต้องเป็นพี่ต้นด้วยคะ รัชตะดีทุกอย่างไงลูกพีท แต่กับพีทพี่ต้นไม่ดีหลายอย่างค่ะ ถึงยังไงแม่ก็จะให้พีทมั่นกับรัชตะนี่แหละ เหมาะสมกันที่สุดแล้ว คุณเรวดีพูดจบก็เดินออกไป พิภาพรมองตามคุณแม่ของเธอ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา เหมือนมันเอ่อรอเวลาล้น พีท พ่อเข้าใจลูกพีทพ่อคิดว่าดีมากแล้วนะ ที่จะมีเวลาดูนิสัยของรัชตะ ถ้าดีลูกพีทก็คิดดูจะเอายังไง ถ้าไม่ดีพ่อจะพูดกับคุณแม่ของลูกเอง คุณพ่อ พิภาพรไม่สบายใจตั้งแต่ที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่วันนั้น แต่โชคดีมีเพื่อนคอยให้กำลังใจ เราว่านะ คุณป้าท่านคิดดีแล้ว ท่านหวังดีกับพีทอยู่แล้วจริงไหม คุณแม่รักพีทมาก แต่พี่ต้นอ่ะ จะรักพีทไหมอ่ะ ทำไมล่ะ พี่ต้นไม่ชอบพีทเหรอ พีทไม่รู้นะ พี่ต้นอ่ะ แต่พีทไม่ชอบพี่ต้น ใช่ แล้วที่คนอื่นไม่รู้อะนะ ก็มองเป็นพีทที่แกล้งพี่ต้น ที่จริงพี่ต้นต่างหากล่ะ แกล้งพีทก่อนทุกครั้ง น่าสงสารพีทอ่ะ คิดมากไปละ บางทีพี่ต้นไม่ได้ชอบพีท เหมือนพี่พีทไม่ได้ชอบพี่ต้นปะ ถ้าใช่นะวันนา งั้นพีทลองไปคุยกับพี่ต้นดูนะ คิดแบบนี้แล้ว พีททำแน่วันนา พิภาพรเข้าบ้านในช่วงเย็น แล้วต้องแปลกใจที่เห็นรถราคาแพงของใครไม่รู้จอดอยู่ เพราะความอยากจะรู้ถึงต้องรีบตรงไปที่ห้องรับแขก และที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นแผ่นหลังของชายหนุ่มไม่คุ้นตาเลย แต่พอหันมาเท่านั้น เธอจำเขาได้ ไม่ว่าเขาจะหล่อขึ้นมากก็ตาม ลูกพีชดูซิว่าใครมา คุณเรวดีบอกลูกสาวเสียงตื่นเต้น พิภาพรไหว้รัชตะไปงั้นๆ ไม่ได้สังเกตว่าสายตาของชายหนุ่มจ้องมองหญิงสาวแบบสนใจมากสุด เขาเคยคิดเฉยๆ แต่พอมาเจอหน้ารักเลย ตอนนั้นแค่อยากให้คุณแม่สบายใจ แต่ตอนนี้บอกเลยเต็มใจสุดละ ได้มั่นกับเธอ พี่ต้นกลับไทยนานแล้วเหรอคะ ครับ แล้วเรื่องของเราล่ะคะ พี่ต้นรู้ใช่ไหม ก็สักพักแล้วครับ ฟังแล้วพี่ภาพรก็อึ้ง แล้วทำไมถึงปล่อยให้เวลาผ่านไป ไม่คิดจะมาคุยกันหน่อยเหรอคุณรัชตะ พี่ต้นรู้นานแล้วนี่คะ ทำไมเพิ่งมา ที่ผ่านมาพี่ไม่ว่างเหรอคะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ พี่อยากมาหาพีท งั้นเหรอคะ พี่จะคุยกับพีท เรื่องอะไรคะ แต่ไว้ก่อนนะคะ พีทว่าหลังจากนี้พี่ต้นไม่ต้องมาหานะคะ รัชตะงง พี่ภาพรน่าจะเป็นคนแรกที่ไม่มีใจให้ พีทจะคิดใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ค่ะ เราสองคนต่างอยู่นะคะ พี่พาพรพูดอยู่คนเดียว ส่วนรัชตะชายหนุ่มไม่ได้สนใจฟังหญิงสาวเลย เพราะเขามัวแต่มองท่าทางกิริยาน่ารักของเธอตอนนี้ พี่ต้นมีใครที่รออยู่ไหมคะ ถ้ามีนะ จะแต่งกับเธอคนนั้นก็ได้ ไม่ต้องมากังวลกับพีท รัชตะเดาไม่ถูกเลย พี่พาพรมีเจตนาอะไรแอบแฝงถึงได้พูดแบบนี้ พีทมีแฟนอยู่แล้วงั้นเหรอ จะว่าไปก็ไม่เกี่ยวกับพี่ต้นนะ รัชตะรู้สึกเสียใจ ถ้าหากพี่พาพรมีคนรักอยู่แล้ว พี่พาพรเรียนหนังสือตามปกติทุกวัน และตลอดระยะเวลาหลายเดือนนี้ก็รู้สึกพอใจ อยากจะขอบคุณรัชตะที่ชายหนุ่มไม่ติดต่อหญิงสาวเลย นั่นทำให้เธอมั่นใจว่าเขาน่าจะไม่สนใจเรื่องแต่งงานแล้วแน่ พี่พาพรเรียนจบแล้ว และในงานรับปริญญาวันนั้นไม่มีรัชตะอยู่ในงาน หลังจากรับปริญญาแล้ว พี่พาพรก็ยังไม่ทำงาน แต่พักผ่อนอยู่บ้านแบบสบายใจ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านมาเป็นเดือนแล้ว วันนี้รัชตะมาที่บ้านของพี่พาพร พีทครับ พี่ต้น ตอนที่แม่บ้านมาบอก พีทไม่คิดว่าพี่ต้นจะมา พี่รอมาวันนี้นะครับ พี่ต้นจะหมายถึงรอให้พีทเรียนจบเหรอคะ ใช่ครับ ถ้าพี่ต้นมีธุระกับคุณพ่อคุณแม่ ท่านไม่อยู่นะคะ พี่มาหาพีท มีอะไรเหรอคะ พี่อยากมาหา เพราะคิดถึง แล้วก็ใกล้จะได้แต่งงานกัน นี่พี่ก็พร้อมจะดูแลพีท แล้วพีทล่ะ ดีใจไหม พีทพร้อมจะอยู่เคียงข้างพี่ไหม พีทไม่ฟังนะคะ พี่ต้นพูดอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ พีทจะดีใจมากกว่า ถ้าพี่ต้นไม่มาหาพีทนะคะ พี่จะไม่ทำแบบนั้น ทำไมคะ เราต้องแต่งงานกันไง พี่ต้น ในเมื่อเราสองคนก็ไม่เต็มใจจะแต่งงาน ไม่มีใครรู้ความคิดพี่นะครับ พี่เต็มใจและดีใจต่างหาก นี่แหละที่พีทควรรู้ รัชตะขยับแล้วลุกไปนั่งข้างพี่พาพร พลางโอบไหล่หญิงสาว พี่ต้น พี่พาพรตกใจทันทีที่รู้สึกว่าถูกโอบ พี่ต้นคะ พี่จะคุยกับพีทใหม่นะครับ ไม่คุยค่ะ พี่พาพรพูดพร้อมกับปัดแขนรัชตะให้ออกจากไหล่ ตอนนี้ที่รัชตะกังวลไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว พี่มีข้อเสนอ ไม่ละ พีทไม่สนใจค่ะ พีทฟังพี่ก่อนได้นะ แล้วพีทว่าไง พี่จะแล้วแต่พีท ก็ได้ค่ะ แบบเราสองคนนี้ลองไปดูนิสัยกัน ถ้าไปกันไม่ได้เลย ต้องแบบไม่ได้จริงๆนะ ก็มาตกลงกันใหม่ จะบอกผู้ใหญ่ยังไง ไม่ต้องแต่งงานกันได้ไหม ไรงี้อ่ะ ค่ะ ก็น่าสนใจนะ แล้วคุณแม่พี่ต้นจะไม่เสียใจหรอ คุณแม่พี่รักพีท ถ้าพีทตัดสินใจยังไง ท่านตามใจพีทอยู่แล้วล่ะ รัชตะคิดแบบนี้จริงๆ พี่จะแต่งก็เพราะพี่รักจริงนะครับ พี่พาพรท่าทางจะคิดหนัก ระแวงรัชตะนิดๆ แต่ในใจลึกๆ ชายหนุ่มน่าจะพูดจริงนั่นแหละ พีทจะลองคิดดูอีกทีค่ะ พี่ต้นรอพีทปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ ได้เลยพีท รัชตะโทรบอกผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัว และได้รับกำลังใจให้สู้เต็มที่เพื่อความรัก รัชตะขับรถไปรับพิภาพรและวรรณา เพื่อออกเดินทางไปบ้านพักตากอากาศ เป็นบ้านของรัชตะที่อยู่ติดชายทะเล ในขณะที่รัชตะกำลังขับรถ จะเห็นว่าผู้หญิงสองคนกำลังหลับ น่าจะเพราะเพลียและแอร์ในรถเย็นฉ่ำ แล้วพี่ภาพรที่เป็นคนสะดุ้งตื่นก่อน ตามด้วยวรรณาก็ตื่นเช่นกัน เราใกล้ถึงยังคะ วรรณาพูดขึ้นทันทีที่ตื่น อีกนิดครับ 30 นาทีน่าจะถึง แล้วพี่ภาพรกับวรรณาก็ไม่อะไร หันมาคุยกันเพลิน ปล่อยให้รัชตะคนขับรถจำเป็นขับไป สวยมากเลยนะพีท ดีอะที่ชวนเรามา ไม่งั้นไม่เห็นวิวสวยขนาดนี้ พีทต่างหากลาที่ต้องขอบใจวรรณายอมมาเป็นเพื่อน ไม่งั้นพีทไม่มา งั้นเรามาถึงที่สวยงามขนาดนี้ต้องสนุกนะพีท ทิ้งทุกอย่างไปเลยปะ ใช่เลยพีท รัชตะมองสองสาวคุยกันทำให้รู้สึกยิ่งเอ็นดูพิภาพรมากขึ้นไปอีก ชอบที่นี่ไหมพีท ถามพีทเหรอพี่ต้น ใช่ครับ ชอบค่ะ มากด้วย ก็ดีนะ ครั้งหน้าจะได้พามาอีกดีไหม วรรณาพูดแทรกทันที มาค่ะ พี่ต้นอย่าลืมชวนวรรณามานะคะ ให้วรรณามาด้วยค่ะ ก็ต้องแล้วแต่พีทนะ อะไรก็พีทนะพี่ต้น เราดีใจแทนพีทที่พี่ต้นสนใจพีทมากขนาดนี้ พูดอะไรวรรณา ลืมไปจริงๆพีทกับพี่ต้นจะแต่งงานกัน สนใจกันก็ถูกแล้วนี่ ฮ่า เราน่าสงสารสุดๆ ไม่มีคู่อ่ะ น้องวรรณา สักวันจะมีคนดีๆมาเจอแน่ครับ ค่ะ จะรอให้จริงอย่างที่พี่ต้นพูดนะคะ ครับ พี่พาพรเดินแยกออกมาในขณะที่ราชตะคุยกับวันนา หญิงสาวมองออกไปไกล ก็ยังเห็นผืนน้ำทะเลกว้างนี้สวยมากๆ เท่าที่เคยเห็นมา และในขณะที่หันกลับมา พลันสายตาเห็นชายสูงวัยกำลังเดินตรงมาที่บ้านพักหลังนี้ พี่ต้นคะ นั่นใครคะ รัชตะหยุดคุยทันทีแล้วหันไปมอง อ๋อ ลุงเล คนดูแลบ้าน พี่จะให้ลุงดูแลเรื่องอาหารด้วย จริงๆเราสองคนก็ทำอาหารได้บ้างนะคะ จะรบกวนลุงมากไปอะค่ะ ไม่เลยครับน้องวันนา ไม่เป็นไรเลยครับ มีป้าช่วยลุงอีกแรง เหรอคะ พีทชอบที่นี่ไหม รัชตะไม่ลืมจะคุยกับพี่พาพร ชอบค่ะ ชอบมากค่ะ รัชตะยิ้มภูมิใจที่ทำให้พี่พาพรรู้สึกดีได้ พีทจะอยู่ได้ใช่ไหม ได้สิคะ พีทชอบที่นี่ พีทอยู่ได้ค่ะ รัชตะแทบจะกระโดดไปหอมแก้มพี่พาพรให้หายรัก หญิงสาวน่ารัก แต่ชายหนุ่มทำได้แค่จับไหล่เบาๆ ไปเดินเล่นกันนะครับ ทุกคนเดินเล่นชายหาดส่วนตัวแล้ว สักพักก็กลับเข้าบ้าน ห้องน่าอยู่สะอาดมากเลย ต้องขอบคุณพี่ต้นนะพีท ดูสิ เตรียมมาทุกอย่างให้พร้อมดูแลเราอ่ะ พีทรู้แล้วนะวันนา ชมเยอะเนอะ พี่ต้นอ่ะ ก็จริงนะ พี่ต้นสนใจพีทมาก ไม่ต้องไปค้นหาตัวตนพี่ต้นมากมายนัก แต่งกับพี่ต้นไปเหอะพีท วันนา อะไรอ่ะ เป็นเพื่อนพีทไหมเนี่ย เข้าข้างพี่ต้นเกิน พี่พาพรเห็นรัชตะกำลังยืนคุยกับลุงเล และลุงก็มองมาทางเธอ พี่พาพรยิ้มให้ ขณะที่ลุงเลกำลังเดินกลับไป ลุงเลรีบกลับอ่ะพี่ต้น อ๋อ ลุงไปช่วยงานลูกสาวครับ ลุงเลมีลูกสาวด้วย แล้วสวยไหมคะ นา น่ะเหรอ ชื่อนาเหรอคะ สวยไหม พี่พาพรยิ้มสดใส ยังไงอะพีท พี่ไม่เข้าใจ สวยหรือไม่สวยคะ นา ก็สวยดี พี่ต้นชอบคนสวยไหมคะ ก็ชอบ งั้นพี่ให้พี่ต้นจีบนาได้ ตกลงนะ พีท ทำไมก่อน พี่พาพรทำหน้าเฉย รัชตะก็เลยโมโหหนัก ที่หญิงสาวพูดยกชายหนุ่มให้คนโน้นคนนี้ เขาเลยดึงร่างบางของเธอเข้ามากอดหลวมๆ ตอนนี้ที่ใจของพี่พาพรแทบหยุดและก็เต้นแรงขึ้น ห้ามพูดแบบนี้อีกนะพีท จะพูดทำไมคะ พี่พาพรออกมาจากกอดของรัชตะได้ก็วิ่งไปที่ห้อง ซึ่งวรรณาตกใจและงงในเวลาเดียวกัน มีอะไรเหรอพีท พีทไม่ชอบพี่ต้นเลย ไม่ชอบ แล้ววิ่งหนีพี่ต้นเหรอ มีอะไรอีกไหมพีท พอดีมีเสียงเคาะประตู พีทมาคุยกับพี่ก่อนนะครับ วันนางงสีแบบนี้ก็เลยต้องมาเปิดประตู มีอะไรคะพี่ต้น พี่จะคุยกับพีท วันนาก็เลยต้องหันมาถามพี่พาพร พีทเอาไงพี่ต้นอ่ะ พี่พาพรนิ่งไม่ตอบเพื่อน พี่ต้น ไว้คุยตอนที่พีทอารมณ์เย็นนะคะ แล้วเมื่อถึงเวลาอาหารมื้อเย็นทั้งสามคนกินข้าวได้น้อยมาก พีทขอตัวนะคะ และพี่พาพรก็ลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร เก็บจาน เดินตรงไปที่ครัว ตรงอ่างล้างจาน พีทไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง พี่พาพรชะงัก แต่ก็เห็นดีด้วย เพราะตอนนี้รู้สึกเพลีย ก็เลยทำตามที่รัชตะบอก วันนา พีทฝากล้างด้วยนะ ได้ ขอบใจ พีทไปที่ห้องเลยนะ แล้วจะตามไป ตอนเช้าของวันใหม่ รัชตะตื่นสายนะวันนี้ แต่เช้าสำหรับคนทั่วไป ชายหนุ่มรู้สึกแปลกๆ ใจดันอยากทำอาหารเช้าให้พี่พาพรกิน เขารีบลุกจากที่นอนแล้วไปที่ครัว พีทกำลังทำอะไรอยู่นะ แล้วทำไมถึงตื่นเช้ามาก รัชตะพูดน้ำเสียงนุ่ม พี่พาพรไม่ตอบ แต่หันหน้ามามองรัชตะ แล้วหันไปหยิบจาน ตอนนี้ที่ชายหนุ่มเอื้อมมือไปแตะแขน แล้วดึงจานจากมือของหญิงสาว พี่ทำให้เองนะครับ พีทแค่นั่งรอ ฮะ งั้นพี่จะคอยดู พี่ต้นจะทำอาหารอร่อยแค่ไหนกัน รัชตะหัวใจพองฟูขึ้นมา ทำให้มีพลังผ่านรอยยิ้มกว้าง ดีใจจริงๆ ที่พี่พาพรลดระดับความไม่พอใจลงมา พี่ต้นคะแบ่งไว้ให้วันนาด้วยนะ แน่นอนพี่จะเตรียมไว้ให้เยอะเลย ขอบคุณค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รัชตะกับพี่พาพรคุยกันสนุก ถูกคอกันมากๆเลย อร่อยนะคะ อาหารที่พี่ต้นทำอะค่ะ จริงเหรอพีท ดีใจครับ รัชตะพูดทั้งยิ้มมีความสุขจริงๆ พี่พาพรก็เผลอยิ้มอารมณ์ดีด้วย รัชตะกับพี่พาพรอยู่ในครัวอีกแล้ว พีทอยากให้พี่ทำอะไรให้กินครับ แล้วแต่พ่อครัวพี่ต้นค่ะ แน่ใจนะ ค่ะ งั้นเมนูพื้นฐานกะเพราดีไหม ได้ค่ะ พี่พาพรมองดูรัชตะทำอาหาร แล้วไม่รู้เพราะอะไร หญิงสาวก็พูดขึ้น พี่ต้นคะ พี่จะกลับบ้านค่ะ รัชตะชะงักไม่แน่ใจ ก็เลยหันมาถามพี่พาพร ให้บอกอีกครั้ง ว่าไงนะครับ พาพีทกลับบ้านนะคะ เรายังไม่ ก็ได้พีทก็ได้ แล้วชายหนุ่มก็หันไปทำอาหารต่อ ส่วนหญิงสาวเดินไปหาเพื่อนที่ห้องนั่งเล่น พี่พาพรกำลังคิดว่าเธอน่าจะชอบเขาแล้ว รัชตะทำให้ความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเธอ มันมีได้ไง กลับจากพักผ่อนพี่ภาพรไม่ได้ออกไปไหนอยู่กับบ้านนานหลายวันแล้วถ้าเพื่อนไม่ติดต่อมาหญิงสาวก็ไม่คิดจะติดต่อใครแล้วไม่กี่วันมานี้พี่ภาพรไม่สบายคุณเรวดีก็รีบโทรบอกรัชตะเหมือนอยากให้มาดูแลลูกสาว คุณแม่บอกพี่ต้นเหรอคะ ครับท่านเป็นห่วงพีทอยากให้พี่มาดูแลพีทอะครับ ป่วยนิดหน่อยเองค่ะคุณแม่น่าจะห่วงพีทเกินไป คุณป้าท่านดีนะครับช่วยให้พี่ได้มาดูแลคนที่พี่รัก รักพีทเหรอคะพี่ต้นครับต้นรักพีทครับ